เจริญธรรมสำนึกดีครับ ในช่วงวันขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวบวรราชธานีอโศกจังหวัดอุบลราชธานี และชาวอโศกในบวรอื่นๆ ได้จัดงานเพื่อฟ้าดินเพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญของกสิกรรมไร้สารพิษ ซึ่งพ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้สอนชาวอโศกว่าเป็นงานที่ทำให้ชีวิตเจริญขึ้น การจัดงานเพื่อฟ้าดินในปีนี้ก็แตกต่างจากทุกปีนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิดที่แพร่ระบาด ก็ทำให้พี่น้องชาวอโศกจากที่อื่นๆไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานที่บวรราชธานีอโศกเหมือนเช่นทุกๆปี ชาวชุมชนจึงได้จัดงานกันภายใน โดยแบ่งกลุ่มตามคุ้มหรือว่าบ้านที่อยู่ในบริเวณเดียวกันออกเป็นห้าคุ้ม แต่ละคุ้มก็จะต้องดูแลนักเรียน โดยแบ่งเป็นแต่ละชั้นปีให้รวมอยู่กับชาวชุมชนแต่ละคุ้ม ทำกิจกรรมร่วมกันตลอด ห้า วัน ในวันแรกคือช่วงหัวค่ำของวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ก็ได้มีการแบ่งกลุ่ม ผมได้มาอยู่ในกลุ่มสีชมพู เพราะว่าบ้านพักของผมอยู่ในบริเวณบ้านเฟสหนึ่ง คือบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำมูล วันนี้เรามาพบกันเพื่อให้รู้ว่ามีใครบ้างนะครับ สำหรับกลุ่มสีชมพูนั้นนะครับ ก็มีสมาชิกประมาณ สี่สิบห้า คนนะครับ ผู้รับใช้กลุ่มนะครับ ก็มาชี้แจงถึงการทำงานกับนักเรียนนะครับ คือเราต้องกระตุ้นให้นักเรียนเขากล้าแสดงออกนะครับ แล้วก็กิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานกสิกรรมนะฮะตอนที่เราไปลงฐานงานนะครับ เราก็ควรจะให้เด็กเขาเป็นผู้คนนำนะครับ แล้วเราก็ทำตามนะฮะ ก็คืออย่าไปใช้เด็กนะครับ ในวันรุ่งขึ้นนะครับ คือวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ ในเวลาตีห้าครึ่งนะครับ นักเรียนนะครับก็ได้มาพบกับผู้ใหญ่นะครับ เราก็ให้นักเรียนนะครับ แนะนำตัวนะครับ สลับกับผู้ใหญ่นะครับ นักเรียนที่มาอยู่ในกลุ่มสีชมพูนะครับก็เป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ก็คือมาทุกคนเลยนะฮะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง เมื่อแนะนำตัวเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการตั้งชื่อกลุ่มนะฮะ ก็มีชื่อหลากหลายนะครับ ก็ตั้งแต่ริมมูลนะฮะ ไม่รอไม่หวังแต่เราทำ ฟื้นฟูชีวิต พอเพียงคือคำตอบ สัมมา ทองคำจริง ทองแท้ วรรณเก้า รวมพลัง ชมพูทวีป แล้วก็บัวลอยนะครับ สรุปว่านะครับเสียงโหวตนะครับ ก็โหวตให้กับชื่อว่าชมพูทวีปนะครับ ก็ได้เกินครึ่งเลยนะครับ สำหรับชื่อว่าชมพูทวีปนะฮะ พอตั้งชื่อกลุ่มเสร็จนะครับ ก็จะเป็นการตั้งคติประจำกลุ่มนะครับ ก็มีไม่รอไม่หวังแต่เราทำ มีน้ำใจ พอเพียงคือคำตอบ ทำความดีให้มีพลัง แล้วก็วันใหม่ของวันพรุ่งนี้ Happy New Year อนาคตคือความจริง แล้วก็สามัคคีคือพลังนะครับ สุดท้ายนะครับ เขาก็จะเอาแต่ละชื่อมารวมกันนะครับ กลายเป็นว่ากลุ่มของเราก็ มีคติประจำกลุ่มว่า ทุกวินาทีทำความยินดีให้มีพลังครับ พอมีชื่อกลุ่มแล้วมีคติประจำกลุ่มแล้วก็ต้องมีโค้ดประจำกลุ่มนะครับ ก็มีโค้ดตบมือประจำกลุ่มนะครับ ทางผู้ใหญ่นะครับก็ให้นักเรียนนะครับไปช่วยกันคิดนะครับ นักเรียนก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก็ได้โค้ดออกมานะฮะ แล้วก็มาทำให้ผู้ใหญ่ดูนะครับ พอทำให้ดูแล้วนะครับ ต่อมาผู้ใหญ่ก็ทำตามเด็กนักเรียนนะครับ เราก็ได้มายืนอยู่ที่กลางเฮือนศูนย์ศูนย์เลยนะฮะ โดยให้ผู้ใหญ่ล้อมวงอยู่วงนอกนะฮะ และนักเรียนก็อยู่วงใน และเด็กนักเรียนก็ทำให้ดูก่อนนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไป ลงงานกันนะครับ ในคุ้มเฟสหนึ่งนะครับ ก็มีนักเรียนสมุนพระรามด้วยนะครับ ที่อยู่ใน กลุ่มชมพูทวีปเหมือนกับเรานะครับ เขาก็ลงงานกสิกรรมด้วยนะครับ วันนี้นะครับพ่อครูสมณโพธิลักษณ์นะครับ ก็เดินนะครับจากเฮือนศูนย์ศูนย์นะครับ มาถึงที่ริมมูลเลยนะครับ แล้วก็เป็นโชคดีของกลุ่มเรานะครับ ที่ พ่อท่านนะครับได้เดินมาให้กำลังใจกับกลุ่มเราด้วยนะครับ วันนี้กลุ่มชมพูทวีปนะครับ ก็ได้รับงานมา ใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็คลุมฟางนะครับ ที่ แปลงปลูกฟักทองริมมูลนะฮะ แปลงนี้นะครับในทุกๆปีนะครับ ชาวศรีโคตบูรณ์นะฮะ ก็จะมาปลูกแตงโมนะครับ แต่ปีนี้นะครับก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ เขาก็จะปลูกอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็จะส่งเป็นแตงโมมาให้เรากินนะฮะ เราก็เลยมาปลูกฟักทองกันนะครับ พื้นที่ที่เราทำในวันนี้นะครับ ก็มีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ สี่ไร่นะครับ เมื่อกราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์แล้วนะครับ เราก็แสดงโค้ดประจำกลุ่มให้กับ พ่อครูได้ รับชมนะครับ งานในวันนี้นะครับ ก็คนก็มากกว่างานนะครับ ทำไปได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ หมดงานนะครับ ท่านสิกขมาศผาแก้วนะครับ ก็มีแผนสองมาให้นะครับ ก็คือจะไปปลูกมันเทศนะครับ กับมันห้านาทีนะครับ แต่ก่อนที่จะไปนะครับ ท่านก็ให้เราสรุปงานที่เราได้ทำเสร็จไปนะครับ ผู้รับใช้กลุ่มชมพูทวีปนะครับ พี่พึ่งนะครับ ก็บอกว่ามาวันนี้นะครับ ถึงแม้ว่างานจะน้อยกว่าคนนะครับ แต่ว่าก็มีความยินดีนะฮะ สำหรับผอ.นุชนะครับ ก็บอกว่าวันนี้นะฮะอบอุ่นนะฮะแล้วก็มีแดดอ่อนๆนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็แบ่งงานกันดีนะครับทำให้งานมันเสร็จเร็วนะครับ นักเรียนนะครับก็ได้บอกว่าก็สนุกดีนะครับที่ได้ทำงานกับผู้ใหญ่นะครับ เพราะว่าเปิดเทอมมาก็มีแต่ทำงานกับเพื่อนนะครับ ก็มีครั้งนี้นะครับที่ได้มาทำงานกับผู้ใหญ่ครับสำหรับผู้ดูแลฐานนะครับ ก็บอกว่าก็ขอขอบคุณนะครับที่เราได้มาช่วยกันฟื้นฟูนะฮะให้ ริมมูลนะครับกลับเป็นสีเขียวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านสิกขมาศผาแก้วนะครับ ก็ได้บอกว่า ไม่มีปุ๋ยอะไรนะครับที่จะดีเท่ากับปุ๋ยใส่ใจนะฮะดีกว่าปุ๋ยงอกงามด้วยนะครับ การใส่ใจนะครับก็คือเราก็มาช่วยกันร่วมกิจกรรมกลุ่มนะครับและท่านก็บอกว่าเราก็ต้องทำอย่างนี้ไปอีกห้าวันนะครับ วันนี้เนี่ยรถไถยังไม่มานะครับ ท่านก็จะมีแผนสองมาให้นะครับ เรานะครับกลุ่มสีชมพูและสีม่วงก็เดินกันมาที่ แปลงปลูกมันเทศนะครับของพี่แอดปลูกดินนะครับ ระหว่างเดินมานะครับ ก็สวนกับรถไถพอดีนะครับ รถไถที่จะมายกร่องนะครับ แปลงปลูกฟักทองนะครับสำหรับมันเทศนะครับ ก็พี่แอดก็เตรียมไปยกร่องนะฮะในระหว่างที่ยกร่องนะครับ ก็เอาตัว มันห้านาทีนะครับ เป็นมันสำปะหลังนะครับ มาปลูกก่อนนะฮะการปลูกมันเราก็ต้องดูให้ดีๆนะฮะว่าอันไหนเป็นส่วนบนหรือส่วนล่างนะครับ ก็ต้องถามคนที่เขารู้นะฮะก็ดูที่ตามนะครับ เราต้องชี้ขึ้นข้างบนนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ชี้ลงล่างนะครับ และในช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ถึงบ่ายสองนะครับ เราก็มา พบกับสมณะประจำกลุ่มนะครับ ซึ่งสมณะกับท่านสิกขมาศนะครับ ก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปทุกๆวันนะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีการถามแนวข้อสอบนะครับ กับท่านสมณะดวนดีนะครับ กับท่านสิกขมาศแสงฝนนะครับ ท่านสมณะดวนดีก็บอกว่าข้อสอบก็จะออกแนวสภาวะ จะไม่ค่อยเอาเรื่องพยัญชนะมาออกนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเราก็ทุกคนก็รู้สภาวะของตัวเองนะครับ ท่านสมณะดวนดีบอกว่าท่านไม่ได้เป็นคนออกข้อสอบนะครับ แต่ว่าท่านชอบตรวจข้อสอบนะครับ เพราะ จะทำให้เราได้ความรู้นะครับ ป้าเต็มก็บอกว่ากลัวอย่างเดียวนะครับ ก็กลัวว่าท่านสมณะจะออกข้อสอบไม่ตรงกับคำตอบที่เราตอบไปนะครับ ท่านก็บอกว่าถ้าเราลดกิเลสได้ตัวหนึ่งนะครับ มันมีพลังนะครับ มีพลังยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูนะครับ แล้วมันก็จะต่อเนื่องไปลดกิเลสในตัวอื่นๆได้ด้วยนะฮะที่มีพลังนะครับ ก็เพราะว่าจิตเรานะครับ ก็จะเข้มแข็งครับ ท่านสมณะดวนดีนะครับ ท่านก็บอกว่าบางทีถ้าเรามีปิติมากๆนะครับ บางทีมันก็จะลดกิเลสของเราได้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะไปโรงงานกสิกรรมในช่วงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ พ่อครูสมณะโพธิรักษ์นะครับ ก็ได้เดินนะครับ มาที่ หมู่บ้านเฟสหนึ่งนะครับ บ้านริมมูลนะครับ แต่เป็นบ้านของครอบครัวปุ๊กทองไทยนะครับ ที่ทำงานบุญนิยมทีวีนะครับ ก็มีภรรยาชื่อรุนฟางรวงทองนะครับ ก็ท้องมาจะครบกำหนดแล้วนะครับ ก็เก้าเดือนแล้วนะครับ ก็มีน้องเป็นผู้หญิงนะครับ อยู่ในท้องชื่อว่าน้องปุณนะครับ พ่อครูก็เดินมาเยี่ยมนะครับ เพราะ ได้ข่าวว่าวันนี้ก็จะต้องไปโรงพยาบาลแล้วนะครับ ก็ประมาณตีสองนะครับ ชาวอโศกนะครับ ก็จะมีสมาชิกใหม่นะครับ มาอยู่ที่ ชุมชนหมู่บ้านราชธานีอโศกของเรานะครับ ชื่อว่า น้องปุณนะครับ เป็นลูกของพ่อปุ๊กนะครับ กับแม่รุนนะครับ ทั้งสองก็อยู่ที่หมู่บ้านเฟสหนึ่ง กลุ่มชมพูทวีปเช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงบ่ายสองนะครับ เราก็ลงมาที่ริมมูลกันอีกครั้งนะครับ ก็มาคลุมฟางนะครับ กับใส่ปุ๋ยต่อนะครับ ก็วันนี้ก็แดดแดดร้อนนะฮะ แต่ว่าเราก็ไม่ร้อนมากนะครับ เพราะว่า ริมมูลตอนนี้ลมแรงนะครับ แล้วก็ เป็นลมหนาวด้วยนะฮะ เห็นบางคนบอกว่าลมเนี่ยพัดมาจากไซบีเรียเลยนะฮะ พี่อาร์ตปลูกดินเนี่ยนะครับ เป็นคนบอกว่าลมเนี่ยลมหนาวเนี่ย พัดมาจากไซบีเรียนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะมีแดดนะครับ แต่เราก็ ไม่รู้สึกร้อนเท่าไหร่นะครับ สำหรับคนที่จะมาคลุมฟางต่อนะครับ อันเนี้ยผมก็นับได้นะครับ แถวแถวหนึ่งเนี่ย ตอนแรกก็คาดว่าเราจะใช้ฟางประมาณสามก้อนนะครับ แต่พอเราคลุมไปจริงๆนะครับ ก็ใช้ประมาณก้อนเดียวนะครับ ต่อหนึ่งแถวนะครับ วันนี้ก็ผิดพลาดนิดนึงนะครับ เพราะว่าน้องเขาขนฟางมาแล้ว แต่ว่าพอมาวางไว้แล้วเนี่ยมันยังไม่ครบทุกแถวนะครับ ก็เลยลองดูว่าแถวหนึ่งเราใช้กี่ก้อน ที่จริงน้องเขาก็บอกมาแล้วนะครับ ว่าแถวละก้อนนะฮะ แต่ผม ดันไม่เชื่อน้องนะฮะ ก็บอกน่าจะประมาณสามมั้ง เขาก็เลยเอาสามคูณจำนวนเหลืออีกหกแถวมั้งครับ ก็เหลืออีกสิบแปดก้อน น้องเขาก็เลยไปขนมาอีกสิบแปดก้อน ปรากฏว่ามันมันก็เหลือนะฮะ ผมก็ลองมาคลุมดูก็ปรากฏว่าแถวนึงนะฮะ ใช้ฟางเพียงก้อนเดียวนะครับ ก็ ก็คลุมได้ทั้งทั้งแถวนะครับ เพราะเราไม่ได้คลุมทั่วพื้นที่นะครับ เราคลุมเป็นหลุมๆไปนะฮะ พอเราคลุมฟางแล้วก็ใส่ปุ๋ยเสร็จนะครับ เราก็ยังมีเวลาเหลือนะฮะ เราก็มาถอนไมยราบนะครับ อยู่ที่ ริมแม่น้ำมูลเนี่ยแหละครับ พื้นที่บริเวณริมแม่น้ำมูลนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นหาดทรายนะครับ มันก็จะสวยงามมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ต้องมากำจัดไมยราบก่อนนะครับ วันนี้ก็ได้อากล้าโตนะครับ ที่เป็น ชลประทานนะครับ ประจำหมู่บ้านของเรานะครับ ก็จะมาเดินท่อน้ำให้นะครับ ก็จะสูบน้ำจากแม่น้ำมูลเนี่ยแหละครับ ขึ้นมาใช้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็มีอาร้อยไทยนะครับ ซึ่งอยู่สวน ริมมูลเมืองนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ได้เอาเครื่องหีบอ้อยนะครับ มาคั้นน้ำอ้อยให้ด้วยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ก็มีการสรุปงานนะครับ ท่านสิกขมาศผาแก้วก็บอกว่าตอนแรกนะครับ เราก็วางแผนกันแล้วนะครับ ว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ แต่พอมาหน้างานจริงนะครับ บางทีเราก็ต้องเอาแผนวางไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ต้องทำให้สอดคล้องกับเงื่อนไขที่มันเป็นนะครับ จนในที่สุดนะครับ งานมันก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ทีนี้ตัวแทนกลุ่มสีม่วงนะครับ ก็เป็น วัยรุ่นอยู่นะครับ อายุ สิบเก้า ปีนะครับ เป็น หลานของอาน้อยร้อยล่านะครับ ที่มาช่วยอาน้อยทำนาอยู่นะครับ ก็บอกว่ารู้สึกว่ายินดีนะครับ ที่ได้มาทำงานร่วมกับชาวอโศกนะครับ แล้วก็เป็นงานที่ตนเองถนัดอยู่แล้วนะครับ ก็ยังไม่รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยอะไรนะครับ แล้วก็ขอเชิญนะครับ ไปช่วยทางอาน้อยร้อยล่านะครับ ดำนานะครับ ในวันที่ สิบ มกรานะครับ แต่ว่าที่จริงอาน้อยเขาก็ใช้รถดำนานะครับ ก็ เชิญไปชมได้นะครับ ที่นาอาน้อยนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านนะครับ เดินไปทาง บ้านคำกลางนะครับ นาคำยอดนะครับ ก็เดินไปประมาณ สอง กิโลนะครับ ท่านสิกขมาศก็บอกว่าแปลงเนี้ยนะฮะ เมื่อก่อนก็กลุ่มศรีโคตบูรณ์กับนักเรียนศีรษะอโศกนะครับ ก็จะมาโฮมแฮงกันปลูกแตงโม ปลูกแตงกวา ปลูกแตงไทยนะครับ แต่ว่ามันเป็นงานที่ยากนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้คนเยอะ แล้วก็ ต้องดูแลรักษาอย่างดีนะครับ ต้องฉีดพ่นจุลินทรีย์เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ เราคงทำอย่างนั้นไม่ไหวนะครับ ก็ เปลี่ยนมาเป็นปลูกฟักทองนะครับ ซึ่งงานมันก็จะง่ายกว่ากันเยอะนะครับ ก็อีกสามเดือนนะครับ ถึงจะได้กินฟักทองที่เราปลูกกันนะครับ ก็มีผู้ดูแลฐานนะครับ ก็คือตี้นะครับ ก็ได้มาขอบคุณนะครับ พี่น้องที่มาช่วยกันโฮมแฮงในวันนี้นะครับ ตี้ก็บอกว่าอยากให้เราทุกคนคิดว่าส่วนนี้มันเป็นส่วนของเราทุกๆคนนะครับ อยากให้เกิดความ รู้สึกแบบนี้นะครับ ว่า ส่วนนี้เป็นของเราทุกๆคนนะครับ ในช่วงเย็นวันนี้นะครับเวลาสิบแปดนาฬิกาก็มีการ
ความพร้อมเพื่อจะเข้าสู่งานนี้นะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศของ
ประถมนิเทศนะครับงาน
บวรที่บ้านรากนะ
เพื่อฟ้าดินนะครับ ท่านสมณะเดินดินก็บอกว่าในปีนี้นะครับ
ที่สองทีนะเราลงขึ้นไปนี้กันดูนะ
เราก็อยากที่จะเน้น
ว่ากลุ่มไหนจะมีความพร้อม
ให้ เห็นความสำคัญของระบบสาธารณโภคีนะครับ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความน่าอยู่ของชุมชนเรานะครับ ท่านสิกขมาศกาข้ามฝันก็บอกว่าเรานะครับ ต่างคนต่างสละบ้านช่องเรือนชานมากันแล้วนะครับ ก็อย่ามาติดอยู่ที่ฐานงานนะครับ ก็อยากให้มาร่วมกิจกรรมกลุ่มกันบ้างนะครับ เพื่อที่กลุ่มจะเจริญนะครับ บางครั้งตัวเราเจริญนะครับ แต่เราก็ต้องนึกถึงกลุ่มบ้างนะครับ ท่านก็ยังบอกอีกว่านะครับ โลกของเราเนี่ยเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ก็อย่าไปยึดงาน อย่าไปยึดวัตถุมากเกินไปนะครับ ท่านบอกว่าการที่เราได้มาอยู่เป็นหมู่กลุ่มนะครับ จิตวิญญาณของเราก็ จะเจริญนะครับ แล้วก็สาธารณโภคีนะครับ ก็จะรุ่งเรืองนะครับ ท่านบอกว่าท่านเคยตั้งตบะนะฮะ แต่ว่า มันก็ไม่ดีเท่ากับการมาอุทิศตนให้หมู่กลุ่มนะครับ มันเห็นผลมากกว่านะครับ ท่านบอกว่าโอกาสที่จะมาทำงานที่มีสาระเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะครับ ส่วนใหญ่เราจะทำงานมาเพื่อเลี้ยงตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราก็มาฝึกสลายตัวตนนะครับ แล้วก็มาทำงาน เพื่อประโยชน์กับผู้อื่นเพื่อโลกใบนี้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรที่คุ้มค่ามากไปกว่านี้แล้วนะครับ ทีนี้งานเพื่อฟ้าดินเนี่ยเราจะทำอะไรนะครับ เราก็ต้องทำเพื่อฟ้าต้องทำเพื่อดินนะครับ ก็คือการทำกสิกรรมไร้สารพิษครับ ส่วนท่านสมณะแสงดินภูมิพุทโธนะครับ ท่านก็บอกว่าปีนี้เป็นปีที่แปดของการจัดงานวบบบแล้วนะครับ ท่านก็บอกว่าของที่ดีกว่าลาภยศชื่อเสียงนะครับ ก็คือสภาวะธรรมนะครับ สภาวะธรรมของแต่ละคนที่สามารถลดกิเลสได้นะครับ ท่านสมณะเดินดินนะครับ ก็บอกว่าวันนี้นะครับ พ่อครูนะครับ ก็ดูมีแรงนะครับ เป็นพิเศษนะครับ ท่านเดินนะครับ ห้ากิโลเมตรนะครับ เพื่อไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจลูกๆครับ หลังจากนั้นนะครับก็เป็นการแสดงโค้ดนะครับ หรือว่ารหัสนะครับของแต่ละคุ้มหรือว่าของแต่ละสีนะครับ ก็เริ่มจากสีส้มนะครับ
สุดยอดค่ะสุดยอดเอาสี โอ้ยยังคะอ่าขอเสียงปรบมือให้กลุ่มสีแดงหน่อยค่ะ ปรบมือให้คุณซึ้งดินหน่อยค่ะ โอ้ สมกับเป็น
ก่อนที่ผมจะมาอยู่กับชาวอโศก ช่วงปีใหม่เป็นช่วงแห่งการเฉลิมฉลอง มีทั้งเสียงเพลงอาหารบรรยากาศการตกแต่งสถานที่ต่างๆ แต่ที่บวรราชธานีอโศกและบวรอื่นๆ กลับใช้เวลาช่วงนี้ให้มีคุณค่า และเป็นประโยชน์เหมือนกับทุกๆวัน ผมจึงรู้สึกว่าที่นี่เขามีงานให้ฉลองกันทั้งปี ไม่ต้องรอให้วันปีใหม่ผ่านมาเพียงปีละหนึ่งวันเท่านั้น เจริญธรรมสำนึกดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ปีใหม่เปลี่ยนเวียนวานที่ผ่าน น เมื่อครบวัน ก็จะมี วันปีใหม่ การปีใหม่ มีค่าถ้าเข้าใจ รู้จักใช้ เวลา ไว้ตราเตือนใหม่ปี มีสุข สนุกสนานควรรู้การเวลา ให้คลาดเคลื่อนวันหนึ่ง ประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวเดือนเธอก็เลื่อนเดือนถึงเป็นหนึ่งปี มีสุขเกิดสุขสีวันปีใหม่ อวยพรให้ กันปีเปรมเกษมสี แต่อย่าลืมคุณค่า เวลามี คิดการดี สิ่งใดอย่าได้ช้า ปีใหม่เปลี่ยนเวียนวายที่ผ่านพัน เมื่อครบวัน ก็จะมีวันปีใหม่ การปีใหม่ มีค่าถ้าเข้าใจ รู้จักใช้ เวลาไว้ตราเตือน เมื่อใหม่ปี มีสุข สนุกสนานควรรู้การเวลา ไม่คลาดเคลื่อนวันหนึ่ง ประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวเดือนแล้วก็เลื่อนเดือนถึงเป็นหนึ่งปี มีสุขเกิดสุขสีวันปีใหม่ อวยพรให้ กันปีเปรมเกษมสี แต่อย่าลืมคุณค่า เวลามี ที่แทนดี สิ่งใดอย่าได้ช้า ปีใหม่เปลี่ยนเวียนวายที่ผ่านพันเมื่อครบวัน ก็จะมี วันปีใหม่ การปีใหม่ มีค่าถ้าเข้าใจ รู้จักใช้ เวลา ไว้ตราเตือน